เธอจำฉันไม่ได้จริงๆ
คุณลุงเป็นใครเหรอคะ
พวกหลอกลวงต้มตุ๋นน่ะสิ
คุณพ่อ
คุณเป็นลมนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ฉันดิฉันไปก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยหนู
ไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอก ฉันเป็นหมอ ฉันเห็นคนไม่สบายฉันก็ต้องช่วยเป็นธรรมดา
คุณลุงเป็นหมอเหรอคะ
แต่ฉันเป็นเพียงแค่หมอชาวบ้าน เป็นหมอธรรมดาคนหนึ่ง ที่รักษาได้ตามแบบฉบับของฉัน ซึ่งฉันก็เคยรักษาเธอมาแล้วหลายครั้งหลายคราไม่ใช่
เดี๋ยวสิคะคุณลุง คุณลุงบอกว่า คุณลุงเคยรักษาหนูด้วยเหรอคะ เดี๋ยวสิคะคุณลุงคุณลุงคะ คุณลุงคะเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณลุงคะ หนูขอโทษนะคะ คุณลุงรู้จักหนูด้วยเหรอคะ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักเธอหรอกนะ หลีกฉันจะไป
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณลุง แล้วที่คุณลุงบอกว่า คุณลุงเคยรักษาหนูหลายครั้ง คุณลุงหมายความว่ายังไงล่ะคะ ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราเคยเจอกันที่ไหนเกิดอะไรขึ้น
ที่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย เธอไม่เคยคิดว่าฉันได้เคยช่วยเหลือเธอไว้ ฉันก็จะไม่จำมันใส่ใจฉันเหมือนกัน ลืมมันไปกันแล้วกัน
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลุงหนูจำเรื่องที่คุณลุงพูดไม่ได้จริงๆ หนูขอร้องเลยนะคะช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เราเคยเจอกันที่ไหน
นี่ เธอจำฉันไม่ได้จริงๆ
คุณลุงเป็นใครเหรอคะ
พวกหลอกลวงต้มตุ๋นน่ะสิ
คุณพ่อ
พาอิงฟ้ากลับเข้าไปในหอประชุม
ไปเลยครับน้องอิงฟ้า
แต่คุณพ่อคะ
กลับเข้าไปข้างในกับพี่เขาเดี๋ยวนี้อิงฟ้า แกมันเชื้อชั่วพันไหน ไม่รู้จักไปผุดไปเกิดสักที แกจะตามรังควานฉันไปถึงไหน
คุณชายควรจะเข้าใจผิดนะ ผมน่ะไม่เคยพิศวาสหรือว่าอาฆาตแค้นคุณชาย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสวรรค์ได้ส่งคนที่ผมเกลียดเข้าไส้มาผมได้เจออย่างคุณชาย
แกก็คอยเตือนลูกชายแกก็แล้วกัน อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉัน แกจะได้ไม่ต้องมาเจอฉัน เพราะฉันเองก็เบื่อที่จะเจอหมาข้างถนนอย่างแกเต็มที
คุณชายลืมไปหรือเปล่าว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ลูกสาวคุณชายเป็นคนตามลูกชายผม
อิงฟ้าไม่มีวันที่จะกลับเข้าไปเกลือกกลั้วกับคนเลวทรามอย่างลูกชายแกอีกหรอก
คุณชายมั่นใจอย่างนี้ แต่ที่อิงฟ้ามีท่าทางแปลกๆไปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแก แกไม่จำเป็นต้องรู้ อยู่ห่างๆฉันกับลูกสาวฉันไว้ก็แล้วกัน แกจะได้ไม่เดือดร้อน
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้องดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง